ก่อนอื่นนะคะ เอิร์ธก็จะขอใส่ชุดนอนไว้ก่อนนะ เพราะว่าชุดวันนี้เป็นชุดสีขาวนะคะ แล้วก็แพงด้วยนะ เอิร์ธก็ไม่อยากให้ชุดเอิร์ธเปื้อนเนาะ ก็จะใส่เป็นชุดนอนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นสายฝอนะ แล้วก็ต้องการถ่ายรูปให้มันขึ้นกล้องนะคะ เราก็จะต้องใช้ขั้นตอนที่มันละเอียดนิดนึงนะ ก็มันก็จะยาวแหละเตือนทุกคนไว้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ขั้นตอนแรกเนาะ เริ่มแรกนะคะวันนี้เอิร์ธก็จะใช้เป็น Max ตัวนี้นะคะ จะเป็น strobe cream นะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยแต่งหน้าติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่ดูฉ่ำวาวมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเอิร์ธจะลงไปแค่นิดเดียวนะ ไม่อยากลงทั่วบริเวณใบหน้านะคะ อันนี้เนี่ยเขาดีนะ คือแบบมันจะให้ผิวที่แบบว่าเป็นงาน glow อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าทาทุกวันเนี่ยอาจทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอุดตันได้นะคะ ก็อยากจะเตือนทุกๆคนไว้นะ ก็จะลงไปแค่บริเวณตรงนี้นะคะ ที่เอิร์ธอยากให้มันแบบให้มันเงาๆอะไรอย่างเงี้ย ตรงบริเวณหน้าแก้มเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือรองพื้นนะคะ วันนี้เอิร์ธจะใช้เป็น etude นะคะ Double Lasting นะคะ อันนี้เอิร์ธใช้เป็นเบอร์ วาย ศูนย์ ห้า นะคะสำหรับงานผิววันนี้เนี่ยจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอิร์ธอะหน้าเป็นสิวขึ้นนะ แล้วก็แบบคืออยู่ๆสิวมันก็ปูดขึ้นมาทุกคนเหมือนน้องเขารู้ว่าแบบเราเครียดว่าแบบเราจะถ่ายงานอะไรเงี้ย น้องเขาก็จะปูดขึ้นมาทันทีให้เราเห็นนะ เออ ก็เขย่าไปก่อนสำหรับตัวนี้นะคะ พอลงไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ความแบบ matte นิดนึงนะคะ ก็คุมมันในระดับหนึ่งนะ ก็จะใช้มือลงไปก่อนนะคะ จะลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็จะค่อยๆใช้มือนะคะ ตบ ถ้าเกิดว่าเราใช้มือนะคะ ในการ tap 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 อย่างเงี้ย มันจะให้ความปกปิดมากกว่าที่เราถูไปทางหน้านะคะ แบบจะค่อยๆไล่ๆตบไปนะ ตัวต่อไปนะคะ เอิร์ธก็จะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ เอิร์ธใช้เป็นเบอร์ สิบห้า นะคะ จะเอามาทาลงไปตรงบริเวณขอบตาของเรานะคะ ตรงที่ขอบตาดำๆการพักผ่อนน้อยของเรานะ แล้วก็รอยสิวต่างๆนะคะ เพราะแบบว่าช่วงนี้สิวขึ้นเยอะมากมากแบบงงมาก เอิร์ธว่าเอิร์ธน่าจะแพ้ฝุ่นนะ ค่อนข้างมีผลพอตัว ก็จะใช้มือนะคะในการ tap tap เอา เพราะว่ามันจะให้ความปกปิดที่มากกว่านะคะ แล้วพอลงรองพื้นคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เออก็จะทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ เออก็จะข้ามไปที่ขั้นตอนการเขียนคิ้วก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาลงแป้งนะคะ วันนี้เนี่ยเขียนคิ้วของเอิร์ธนะคะ เอิร์ธใช้ตัวนี้นะจะเป็นเมลิสกานะคะ เป็นสีน้ำตาลธรรมดาเลยนะ จะเป็นหัวแหลมแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความคมของคิ้วมากกว่านะคะ เพราะว่าแต่งหน้าสายฝอเนี่ยเออต้องการให้คิ้วเอิร์ธโก่งแล้วก็คมนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะ วันนี้นะคะคิ้วของเราเนี่ยอาจจะเขียนยาวกว่าปกตินิดนึงนะคะ แล้วก็โก่งขึ้นมากกว่าปกตินะ ก็จะกดหางลงมานิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปเออก็จะมาใช้เป็นแป้งทรีนะคะ คือตลับเครอะมากนะ ก็สำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยเขาจะคุมมันมากๆนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราอยากอยากให้หน้าเราแบบติดทนมากๆเนาะ เออก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะ ในการลงไป จะลงไปตรงบริเวณใต้ตาเยอะ เพราะว่าเวลาเราแต่งตานะคะ พวกตัวอายแชโดว์อะไรเงี้ย เวลามันหล่นลงมาใต้ตานะคะ เราจะได้แบบปัดออกได้แล้วหน้าเราจะได้ไม่เลอะนะ ก็จะขอเอาลงไว้แบบ ตามยถากรรมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เอิร์ธจะลงสีอายแชโดว์เนี่ยเอิร์ธจะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ ของ Gino McKay นะคะ จะเป็นสีเบอร์สี่นะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีออกขาวๆทองๆนิดนึงนะคะเอิร์ธก็จะลงไปเป็น base ตรงบริเวณตานะคะ เพราะว่าการที่เราลงสีขาวหรือว่าสี base อะไรลงไปที่ตาก่อนเนี่ย มันจะทำให้สีอายแชโดว์ที่เราลงหลังจากนั้นนะคะ สีชัดขึ้นมาเนาะ ก็จะลงไปทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะ และ palette ที่เอิร์ธจะใช้แต่งตาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ holika holika นะคะ ตัวนี้จะเป็น Everyday is my birthday นะคะ ตัวนี้นะ เอิร์ธก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ในการลงไปตรงบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เอิร์ธก็จะมาใช้เป็น palette ตัวนี้นะคะของโฮโจนะ เป็นสีเบอร์สี่นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองนะเพื่อนๆ แต่คือสีเขาแบบน่ารักมากนะคะ ตัวนี้เอิร์ธก็ลงรีวิวไว้ใน Twitter นะคะ เอิร์ธก็จะมาใช้เป็นสีชมพู shimmer ตัวนี้นะคะ ลงไปตรงทั่วบริเวณกลางเปลือกตานะคะ แล้วก็จะลงไปบริเวณตาล่างด้วยนะ สีต่อไปนะคะก็จะใช้สีน้ำตาลนี้นะในการคัดเบ้านิดนึงนะคะให้มันแบบว่าดูมีบล็อกตานะก็จะใช้เป็นแปรงพุ่มๆนะคะแตะๆลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ลงไป แค่นี้นะ ให้ตาแบบมันดูมีชั้นขึ้นมานิดนึง แล้วเอิร์ธก็จะใช้สีเข้มสีนี้นะคะในการเขียนบริเวณขอบตาบนนะคะให้ตาเราเนี่ยมันดูฟุ้งขึ้นเนาะ ติดตะข่ายตาสองชั้นเลยนะคะเออใช้เป็นของ Hello Eye Tape นะ เสร็จแล้วนะคะก็มาใช้อายไลเนอร์ของ Mistine Maxi Black นะคะการเขียนอายไลเนอร์ของเราในวันนี้นะคะก็จะเชิดจะเขียนวิงหางขึ้นไปยาวหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะติดขนตาปลอมนะ เกิดการเขียนอายไลเนอร์ไม่เท่ากันนะคะ แป๊บนึงนะ ติดขนตาปลอมกันเลยนะคะวันนี้เออใช้เป็นของ Mink ที ดี Hair นะคะเออใช้เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สองนะที่เห็นมันแบบไม่เท่ากันแบบนี้นะคะเพราะว่าเออใช้ไปแล้วรอบนึงนะคะแล้วเออก็ตัดมันออกไปแล้วนะคะนี่ขนตาที่ถูกตัดออกไปนะ ปัดแก้มวันนี้นะคะเลือกใช้ของเซมุนนะคะจะเป็นสีเบอร์ อาร์ ดี ศูนย์สาม นะคะก็เวลาลงนะคะปัดลงบริเวณหลังฝ่ามือก่อนนะคะแล้วค่อยมาลงที่บริเวณแก้มเรานะคะเพราะว่าสีเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มแล้วก็ชัดมากนะคะ ไฮไลท์วันนี้นะคะใช้ของ แม็ก นะคะ แม็ก Beaming Blush นะจะลงไปตรงบริเวณ นี้นะคะเพื่อความแบบว่าเงาแล้วก็พุ่งมากนะ จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็พิ้วสวย เสร็จแล้วเราก็มาจบ finish look ของเรานะคะก็จะใช้เป็นลิปสองสีนะคะวันนี้ก็จะใช้ลิปของ Eve and Boy นะคะสีเบอร์ แอล แอล ศูนย์ห้า นะแล้วก็ โฟร์ ยู ทู นะคะสีเบอร์ สิบสี่ นะคะจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะ ให้ปากมันมีสีขึ้นมานิดนึงแต่เริ่มไม่นิดแล้วแหละ จะเป็นสีน้ำตาลแบบอิดๆนิดนึงนะคือเอิร์ธชอบมาก มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำผมกันค่ะ ขั้นตอนการทำผมในวันนี้นะคะเอิร์ธก็จะใช้เป็นเครื่องหนีบผมธรรมดาเลยนะคะของเลอซาชาตัวนี้นะไม่รู้ชื่อรุ่นมันอะอืมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นที่หนีบตรงแล้วก็ม้วนได้นะก็คือสะดวกมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ใครที่แบบเออชอบทำผมเนี่ยตัวนี้เออแนะนำเลยเพราะว่ามันทำได้หลายทรงนะคะแล้วก็อเนกประสงค์มากๆด้วยนะอันดับแรกนะคะเอิร์ธก็จะจับผมขึ้นมาเป็นช่อๆนะคะจะหักออก อย่างนี้เลยมันก็จะทำเหมือนกันนะคะก็คือหักออกแล้วก็ลงมานิดนึงนะคะแล้วก็หักเข้าค้างไว้แป๊บนึงนะคะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะแล้วก็หักออกทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนถึงปลายผมเลยเห็นไหมมันก็จะได้ลอนมาม่าแบบนี้มันก็จะเป็น layer curve ๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันยังดีดๆอย่างเงี้ยคือมันไม่ไปทางเดียวกันอะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาสางให้มันเข้ากันอีกทีอยู่ดีนะ